สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักตัว BIODERMA Atoderm ตัว oil อาบน้ำกับตัวครีมบำรุง Atoderm Intensive Baume หลอดนี้เนี่ยมีงานวิจัยรองรับและเป็นหนึ่งใน Moisturizer ที่สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยแนะนำให้ใช้ในคนที่มีปัญหาผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง Atopic dermatitis ตัวลายสีฟ้าเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อบำรุงคนที่มีปัญหาผิวแห้งถึงแห้งมากโดยเฉพาะ หลายคนอาจจะเคยเห็นลายนี้ผ่านตามาบ้าง รู้ไหมว่าตัว Atoderm เนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับ สอง ของ Bioderma เลย เป็นรองแค่ลาย Sensibio สีชมพูที่ออกแบบมาสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายโดยเฉพาะและเป็นตัวที่ทำให้หลายคนรู้จัก Bioderma คราวนี้เวลาพูดถึงปัญหาผิวแห้งเนี่ยที่พบบ่อยๆจะพบในคน สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเลยคือเด็กๆที่เป็น atopic หรือว่าผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง กับคุณตาคุณยายผิวผู้ใหญ่ที่ผิวจะแห้งๆย่นๆบางทีมีรอยแกะมีรอยเกาตามตัวเยอะเลย ใครไม่เคยมีปัญหาผิวแห้งมาก่อนจะไม่รู้เลยว่ามันคันมาก ยิ่งผิวแห้งยิ่งเกา ยิ่งเกายิ่งเป็นแผลทรมานมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงโรคแรกกันก่อน atopic dermatitis หรือว่าโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าเกิดตอนเด็กใครเป็นมีโอกาสที่ลูกเราเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเหมือนกัน ถ้าพูดถึงสาเหตุแบ่งง่ายๆเป็น สาม อย่างหนึ่งเลยคือปราการผิวไม่แข็งแรง เกิดจากผิวเนี่ยไม่สามารถผลิตเซรามายซึ่งเป็นไขมันตัวดีที่คอยให้ความชุ่มชื้นผิวทำให้ผิวของคนที่เป็น atopic เนี่ยมีปริมาณเซรามายน้อยกว่าผิวของคนทั่วไปทำให้ปราการผิวอ่อนแอผิวกักเก็บความชุ่มชื้นไม่ได้ทำให้ผิวยิ่งแห้ง ซึ่งจะส่งผลให้พวกเชื้อโรคหรือว่าสารก่อภูมิแพ้เนี่ยสามารถเข้ามาสู่ผิวก่อให้เกิดปัญหาผิวตามมาได้ง่ายกว่าคนทั่วไปอีก สองเลยคือภูมิคุ้มกันเพี้ยน และ สาม เลยคือ skin microbiome เสียสมดุล เพราะผิวของคนที่เป็น atopic เนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียตัวร้าย Staph aureus มีจำนวนเพิ่มขึ้น ซึ่งเชื้อ Staph aureus เนี่ยมันจะมีโมเลกุลที่คอยยึดติดกับผิว และสร้าง biofilm เป็นฟิล์มบางๆ มาหุ้มล้อมเชื้อโรคไม่ให้ภูมิคุ้มกันเราพบและจัดการมันได้ เราพบว่าปริมาณเชื้อ Staph aureus เนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดผื่นเห่อกลับมาเป็นซ้ำ เด็กที่เป็น atopic เนี่ยผิวเขาจะแห้งมาก แห้งมากๆทำให้เขาคัน คันตลอดเวลาบางทีเด็กคันเกาทั้งคืนจนนอนไม่หลับส่งผลต่อพัฒนาการและเด็กบางคนเนี่ยไปหลับในห้องเรียน และที่สำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ลูกไม่หลับเท่ากับเราไม่หลับแล้ววัยเราอะเนาะเรื่องนอนเรื่องใหญ่จะเห็นได้เลยว่าโรค atopic เนี่ยเป็นโรคที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตมากๆทั้งตัวเด็กเองและตัวคุณพ่อคุณแม่ atopic เนี่ยช่วงที่ผิวแห้งและอักเสบเยอะๆจะเห็นเป็นผื่นได้เลย และเป็นโรคที่ผื่นไปเป็นหายกลับมาเป็นซ้ำได้บ่อยและเป็นนานหลายปี เป็นโรคที่เป็นตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ ที่ยังเดินไม่ได้ก็เป็นแล้ว แล้วกว่าจะดีขึ้นก็โตแล้ว และอีกโรคคือผิวแห้งในผู้ใหญ่ คนเรายิ่งโตเนี่ยผิวจะยิ่งแห้งเพราะไขมันที่คอยให้ความชุ่มชื้นในผิวอย่างเช่นเซรามายและ เอ็น เอ็ม เอฟ สารที่ให้ความชุ่มชื้นผิวตามธรรมชาติมีปริมาณน้อยลงทำให้ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำและต่อมน้ำมันผลิตน้ำมันที่คอยเคลือบผิวกักเก็บความชุ่มชื้นน้อยลงทำให้ผิวแห้ง ยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีโรคประจำตัวเบาหวานโรคไตหรือกินยาบางชนิดเนี่ยจะทำให้ผิวท่านยิ่งแห้งกับไลฟ์สไตล์บางอย่างอย่างเช่นบางคนชอบอาบน้ำร้อนอาบน้ำทีนึงอาบนานแช่น้ำ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีหรือเป็นชั่วโมงอาบน้ำบ่อยวันหนึ่งมากกว่า หนึ่งถึงสอง รอบและอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวร้ายเลยก็คือสบู่อาบน้ำนี่แหละเคยสังเกตไหมว่าเราจะไม่แนะนำให้เอาสบู่อาบน้ำเนี่ยเอามาทำความสะอาดผิวหน้าเพราะมาทำความสะอาดแรงเกินไปเอาความชุ่มชื้นออกจากผิวไปหมดรู้ไหมครับว่าคนที่ผิวแห้งเนี่ยโดยปกติคุณหมอเขาจะแนะนำให้อาบน้ำเปล่าเลยแต่เมืองไทยครับเมืองร้อนคนไทยนี่เหงื่อออกเยอะหลายคนอาบน้ำเปล่าจะรู้สึกว่าไม่สะอาดกลุ่มนี้เนี่ยยังไงก็ไม่แนะนำให้ใช้สบู่นะครับแต่แนะนำให้ใช้พวก shower oil พวกนี้เนี่ยทำความสะอาดผิวล้างสิ่งสกปรกอย่างอ่อนโยนในขณะเดียวกันก็ยังบำรุงเติมความชุ่มชื้นที่เสียไประหว่างอาบน้ำอย่างขวดนี้เนี่ยคือ BIODERMA Huile de douche มี Skin Barrier Therapy สิทธิบัตรเอกสิทธิ์จาก Bioderma ช่วยลดอักเสบระคายเคืองจากเชื้อ Staph aureus พี เอช ห้าจุดห้า ไม่ทำร้ายสมดุลผิว ไม่ทำร้ายปราการผิว หลังอาบน้ำผิวไม่แห้งตึง และยังให้ความชุ่มชื้นผิวยาวนานหลังอาบน้ำถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีกลีเซอรินและมี biomimetic lipid อย่าง coco glucoside และ glyceryl oleate เลียนแบบไขมันดีในชั้นผิวทดแทนไขมันที่เสียไประหว่างอาบน้ำ มี niacinamide ช่วยปลอบผิวและกระตุ้นให้ผิวสร้าง ceramide ให้ผิวแข็งแรง shower oil ขวดนี้เนี่ยเขาทำเนื้อ oil ออกมาดีมากๆนะครับ balance กันระหว่างความเกลี่ยไปกับผิวง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเกาะติดผิวไม่เหลวจนเกินไป มีกลิ่นหอมระหว่างอาบน้ำเนี่ยช่วยผ่อนคลาย คนที่ไม่ชอบ oil เนี่ยใช้ได้แน่นอน ไม่รู้สึกเหนอะผิว เนื้อ oil โดนน้ำแล้วกลายเป็นฟองเบาๆล้างออกง่าย อีกสิ่งที่ชอบ shower oil ของ Bioderma ก็คือขวดใหญ่มาก หนึ่ง ลิตร ขวดใหญ่มากใช้ได้แบบทั้งครอบครัวเลย และถ้าอยากให้ผิวชุ่มชื้นขั้นสุดแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวหมาดๆทาครีมบำรุงมอยเจอไรเซอร์ภายใน สาม นาที โดยปกติจะแนะนำให้เอามอยเจอไรเซอร์ไว้ในห้องน้ำเลย ทาครีมให้ทั่วตัวก่อนแล้วค่อยใส่เสื้อผ้า ทาง Bioderma เขามีการทดลองนะครับว่าถ้าใช้ BIODERMA Atoderm Huile de douche กับ BIODERMA Atoderm Intensive Baume นานติดต่อกัน สาม สัปดาห์ความชุ่มชื้นผิวเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัว BIODERMA Atoderm Intensive Baume หลอดนี้เนี่ยมีมานานเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ และมีงานวิจัยทางคลินิกว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดไปจนถึงผู้สูงอายุ อย่างที่บอกไปว่าเป็นหนึ่งในมอยเจอไรเซอร์ที่สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยแนะนำให้ใช้ในคนที่มีปัญหา Atopic Dermatitis หรือว่าผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง เพราะเขามีกลไกในการช่วยบำรุงตั้งแต่หนึ่งเลยคือมีสาร พี อี เอ หรือ Palmitoyl Ethanolamine ที่ช่วยลดอาการคัน และยังมีสาร beta-sitosterol กับ zinc gluconate ที่ช่วยลดการอักเสบระคายเคือง สอง เลยคือมี Lipigenium อันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยประกอบไปด้วย ceramide หนึ่งสามหก คอเลสเตอรอล phytosphingosine และโอเมก้าสามกับหกเลียนแบบไขมันในปราการผิวช่วยฟื้นฟูและเสริมปราการผิวให้แข็งแรง บางครั้งเราทาครีมแล้วไม่ค่อยได้ผลเพราะครีมเนี่ยไม่ซึมลงสู่ผิว เพราะจริงๆแล้วปราการผิวเราเนี่ยไม่ได้ยอมให้สารหรือว่าครีมต่างๆซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายๆ การ formulate สูตรหรือว่าการใช้เทคโนโลยีนำสารเข้าสู่ผิวเนี่ยจึงสำคัญมากๆ อย่าง Lipigenium เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี multilamellar biomimetic lipid ช่วยให้สารสำคัญซึมลงสู่ผิวได้มากขึ้น ให้ความชุ่มชื้นผิวได้ยาวนาน ให้เห็นภาพนะครับมาดูรูปนี้ซ้ายสุดเนี่ยคือครีมชั้นนอก สีฟ้าเนี่ยเป็นโมเลกุลไขมันที่เลียนแบบปราการผิว ส่วนข้างในสีชมพูก็คือสาร active ที่ใส่เข้ามา อย่างเช่น ceramide หนึ่งสามหก คอเลสเตอรอล phytosphingosine และโอเมก้าสาม พอเราทาครีมสีฟ้าเนี่ยจะฟิวรวมไปกับปราการผิว ซึ่งก็คือสีส้มช่วยเสริมปราการผิวให้แข็งแรงเลย และยังปล่อยสารสำคัญ active เนี่ยให้ซึมลงสู่ผิว โดยไม่ต้องกลัวว่าทาแล้วผิวจะไม่ชุ่มชื้นหรือว่าสารไม่ซึมลงสู่ผิว สาม เขามี Skin Barrier Therapy สิทธิบัตรเอกสิทธิ์เฉพาะของ Bioderma ตัวเดียวกับที่ใส่มาใน Shower Oil ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสำคัญเลยก็คือ sucrose ester ยับยั้งการสร้าง biofilm จากเชื้อ Staph aureus และลดการเกาะจับของเชื้อกับ receptor บนผิวเรา ช่วยลดความรุนแรงของผื่นผิวหนังอักเสบ Atopic Dermatitis BIODERMA Atoderm Intensive Baume หลอดนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผิวหน้าและก็ผิวตัว เป็นสูตร non-comedogenic ไม่ทำให้อุดตัน และไม่มีน้ำหอม มีรูปจากผู้ใช้จริงด้วยเป็นผู้หญิงไทยอายุ หกสิบสี่ ปี เธอไม่มีโรคประจำตัว ผิวก่อนทาตรงหน้าแข้งเห็นไหมครับว่ามีขุยดูเหมือนเกล็ดปลาแห้งค่อนข้างมาก แต่พอหลังทา BIODERMA Atoderm Intensive Baume เนี่ยผิวดูชุ่มชื้นเรียบเนียนขึ้นสะเก็ดปลาตอนแรกเนี่ยไม่มีแล้วดูผิวชุ่มชื้นสุขภาพดี Moisturizer Bioderma หลอดนี้เนี่ยมีงานวิจัยทั้งผลในระยะสั้น คือลดอาการคันได้ เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังใช้ไป ยี่สิบเอ็ด วัน และผลระยะยาว ซึ่งศึกษาในเด็กอายุระหว่าง หก เดือนถึง สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน เทียบประสิทธิภาพ Moisturizer ระหว่างการทา BIODERMA Atoderm Intensive Baume กราฟสีน้ำเงินกับครีมชุ่มชื้นที่เป็น Emollient Base ทั่วไปคือกราฟสีฟ้า พบว่ากลุ่มที่ทา BIODERMA Atoderm Intensive Baume เนี่ยอาการผื่น atopic ดีขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเด็ก แปด ใน สิบ คนผื่นสงบคุมอาการได้ไม่มีผื่นเลยตลอด หก เดือน ที่สำคัญเลยคือช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของลูกกับพ่อแม่ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ อย่างที่บอกไปว่าครีมหลอดนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งครอบครัวทุกเพศทุกวัย บอกคนที่มีปัญหาผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง Atopic dermatitis ผื่นแพ้จากสาเหตุต่างๆ คนที่มีผิวแห้งถึงแห้งมาก และผู้สูงอายุที่มีผิวแห้ง มาถึงตรงนี้ขอสรุป ห้า ข้อเคล็ดลับที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ผิวสุขภาพดี ผิวแข็งแรง ตามฉบับที่หมอผิวหนังแนะนำหนึ่งเลยก็คือไม่อาบน้ำนานเกิน ห้า นาที สองเลยคืออาบน้ำที่อุณหภูมิห้องไม่อาบน้ำร้อน สาม อาบน้ำวันละหนึ่งครั้งอย่างมากไม่ควรเกิน สอง ครั้ง สี่ อาบน้ำด้วยน้ำเปล่า หรือว่าใช้ shower oil ที่ทำความสะอาดผิวได้ดีในขณะเดียวกันก็ยังอ่อนโยนและให้ความชุ่มชื้นผิว ห้า หลังอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวหมาดๆให้รีบทา Moisturizer ภายใน สาม นาทีเพื่อให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นขั้นสุด และตัว Moisturizer เนี่ยจริงๆแล้วสามารถทาได้บ่อยๆตามต้องการ ถ้าผิวแห้งโดยทั่วไปอาจจะทาอย่างน้อยวันละ สอง ครั้ง หรือถ้าผิวแห้งมากสามารถทาได้บ่อยๆตามต้องการ อย่างเช่นทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ใครที่มีปัญหาผิวแห้งเป็นผื่น atopic หรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่ที่ผิวแห้ง ลองใช้ Bioderma ทั้ง Atoderm Huile de douche และ Atoderm Intensive Baume ดูนะครับ